สวัสดีจ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดมินนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมแนวทางของน้องแอดนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับใครอยากเข้าบ้านนะคะนี่นะคะ เข้ามาได้นะคะ บ้านเขียวนะคะ เป็นตัวพิมพ์เล็กหมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาสรุปกันนะคะเฉพาะกิจนะคะ46นะคะ77หลุดนะคะ หลุดหมดเลยนะคะ เสียดายเนาะจับยากนะคะ สำหรับพิเศษนะคะ73กับ12นะคะน้องแอดก็ให้หลุดนะคะ ปกตินะคะ92กับ50น้องแอดก็ให้หลุดนะคะ ปกติ พี่วีนะคะ70ใครหลุด7นะคะเข้านะคะ71มาตัวเจาะตัวเน้นตัวชอบนะคะพี่วีของเราผ่านนะคะ นอกนั้นก็คือโห พาพี่ๆสลบนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ โอเคนะคะ สำหรับเฉพาะกิจนะคะให้เด่น5กับ4นะคะรูดได้นะคะ5กับ4เด่น5นะคะก็จะมี50 52 53สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี41 43ไม่มีคู่จับนะคะขอเป็น80นะคะ สำหรับนอยพิเศษนะคะก็จะ ให้รูด1กับ4นะคะ ก็จะมี10 15 17สำหรับเด่น4นะคะก็จะมี40 43 47 นะคะ สำหรับ ปกตินะคะ ให้รูดนะคะ 4 กับ 7 นะคะ ก็จะมี 40 42 46 สำหรับเด่น 7 นะคะ ก็จะมี 71 75 79 นะคะ เอาเบิ้ลไปคู่หนึ่งนะคะ 22 สำหรับพี่วีนะคะ พี่วี เป็น 1 กับ 5 นะคะ เด่น 1 นะคะ ก็จะมี 12 18 19 นะคะ สำหรับเด่น 5 นะคะ ก็จะมี 52 53 แล้วก็จะเป็น 23 นะคะ คำนวณเจอ 23 นะคะ เด่นก็จับไปนะคะไม่ที่จริงไม่ได้ใช้คู่ 23 แล้วทุกคน นะคะ โอเคนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็พักก่อนนะคะ แนวทางตัวเลขเข้ายากนะคะ ถ้าแยกหน่อยนะคะ ก่อนออกไปนะคะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับน้องแอดมินด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องแอดนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ